ตลอดทั้งวันที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมทั้งประชาชนเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววันพร้อมทั้งได้นำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มูลนิธิพิทักษ์ประชาชาติโรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการกรุงเทพประกันภัยโรงเรียนผู้สูงอายุจังหวัดกาญจนบุรีคณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันรุ่นที่ 2550 สมาคมประกันวินาศภัยไทยโรงเรียนสายปัญญารังสิตกองทุนฟากฟ้าสุราลัยนายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยปักกิ่งในประเทศไทยและคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานโภชนาการสวนจิตรลดาห้องเครื่องท่านผู้หญิงประภัยศิวะโกเศศสมาคมนักโรคพืชแห่งประเทศไทยสมาชิกราชสกุลพึ่งบุญบริษัท TCC Asset ประเทศไทยจำกัดบริษัทเฟรเซอร์พร็อพเพอร์ตี้ประเทศไทยจำกัดมหาชนโรงเรียนวัดทรงธรรมบริษัทโตชิบ้าไทยแลนด์จำกัดผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยสมาคมการค้าส่งเสริมธุรกิจภาคกลางคณะตำรวจศาสตร์โรงเรียนนายร้อยตำรวจสมาคมอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทย สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพและปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อย่างเคร่งครัด